จากอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับ ก็ รับเงินสดกลับบ้านไปเลยนะครับ เพื่อความสบายใจเนี่ยเราสามารถนัดเจอกันได้นะ
สลามและสวัสดี เอฟ ซี ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีนัดรับเหรียญนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
ตอนนี้ผมมาถึงปั๊มบางจากแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้นัดรับเหรียญกับใบกริชนะครับ ที่ปตท.บางจากอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับ ก็ รับเงินสดกลับบ้านไปเลยนะครับ เพื่อความสบายใจเนี่ยเราสามารถนัดเจอกันได้นะครับ ถ้าใกล้ๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสะบ้าย้อยอำเภอยะหาหรือในตัวเมืองยะลาหรือว่าจังหวัดอื่นๆ ถ้ามีปริมาณเยอะๆนะครับ ให้พอหลุดค่าน้ำมันรถผมเนี่ยผมก็ไปหาถึงที่ได้เลยนะครับ ใครมีอะไรอีกที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าแนะนำมาผมก็มีค่าน้ำมันให้นะครับ มีค่าเปอร์เซ็นต์ให้ ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับของที่นัดรับวันนี้นะครับ ทั้งหมดสองอย่างนะครับ อันแรกก็จะเป็น เหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ ถ้าสภาพปกติเนี่ยผมรับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ผมจะฝากตลอดเลยนะครับว่าถ้าเหรียญเนี่ยห้ามขัดห้ามล้าง ห้ามเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับ ไม่งั้นราคาตกได้นะครับ ก็ปล่อยไว้สภาพเดิมๆเลยนะครับ ไม่งั้นราคาตกได้นะครับ นี่ ดำแค่ไหนก็ปล่อยไว้แบบนี้เลยครับ ให้มันสภาพเดิมๆเลยนะครับ ยินดีรับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดว่ามันเป็นรอยเนี่ยทำให้ราคาตกได้นะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่นิยมในหมู่นักสะสมนะครับ แล้วก็หาง่ายกว่ารุ่นอื่น รุ่นอื่นอายุ สองร้อย กว่าปี แต่ราคาไม่แพงเท่าเหรียญนี้ อย่างเช่นเหรียญสเปนอายุ สองร้อย ปี แต่ว่าราคาแค่หลักร้อยถึงราคาหลักพันต้นๆเองนะครับ อันนี้แค่ หนึ่งร้อย ปี สามพัน ถึง ห้าพัน บาท ใครมีก็สามารถทักมาได้นะครับ แล้วก็เขาเพิ่งทักมา ว่ามีใบกริชด้วยนะครับ ใบกริชอย่างเดียวเราก็รับซื้อครับปกติเนี่ยถ้ากริชเนี่ยถ้าครบชุดจะมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งใบกริชสองหัวกริชสามลูกถ้วยจะอยู่ตรงนี้ครับอยู่ระหว่าง ใบกับหัวจะเขาเรียกว่าลูกถ้วยแล้วก็สี่จะมีปลอกครับ ถ้าครบสี่อย่างนี้ถือว่า กริชนั้นสมบูรณ์ครบทุกประการแต่ว่ามันมีแค่หนึ่งในสี่เท่านั้นราคาก็เลยไม่ได้แพงมากนะครับ แต่ ใบกริชอย่างเดียวนะครับทางร้านอับดุลก็รับซื้อครับถ้าราคาถูกคอก็สามารถขายได้ครับ เนี่ยนะฮะ ขออย่างเดียวนะครับว่าอย่าปรุพังเยอะเกินไปนะครับใบนี้นี่ ก็อาจจะมี ผุ นิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่าตามกาลเวลานะครับอาจจะขึ้นสนิมบ้างก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าพวกใบกริชแบบนี้เนี่ยอายุร้อยปีนะครับ ใบกริชอย่างเดียวเราก็รับซื้อนะครับนี่นะฮะ ใครมีอะไรอีกที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าแนะนำมาก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญเทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่สองปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมีสามปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุสองร้อยกว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอสสามคาร์ลอสสี่พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพตนะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ